โอเคครับ กลับมาเจอการ update ใน gta กันอีกรอบหนึ่งสำหรับสัปดาห์นี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ มีเกี่ยวกับเป็นธีม CEO ว่างั้นเถอะนะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ มาดูของลดราคาเป็นอย่างแรกนะ ก็คือตึก CEO สำหรับตึก CEO เนี่ยจะลดราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีไปครึ่งหนึ่งก็ได้นะ สมมุติตึกที่เอ่อตึกที่มันถูกสุดก็คือราคา หนึ่งล้านใช่ไหมก็จะเหลือประมาณ หกแสน ประมาณนี้ ถือว่าเป็นราคาที่โอเคมากเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นี่ซื้อไปเลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็จะมีธุรกิจ Special Cargo หรือว่าผมเรียกว่าธุรกิจส่งกล่องนะ เพราะว่าดูดิ มันมีกล่องเต็มไปหมดเลย ก็จะเป็นธุรกิจของ CEO เราต้องมีตึก CEO ก่อนถึงจะซื้อธุรกิจนี้ได้ มันก็ทำสนุกดีแต่ถ้าเราเล่นบน พี ซี นี่ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ทำเพราะว่ามันอันตราย คนที่อยู่ใน Public Section อะไรเงี้ยจะเป็นแฮกเกอร์แล้วก็จะมีคนที่เล่นแปลกๆเยอะนะ ถ้าบน พี ซี ผมจะไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าถ้าเราเล่นในที่อื่นที่ไม่ใช่ พี ซี ก็ซื้อเลย มันเป็นธุรกิจที่สนุกดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะทำเงินนี่ผมแนะนำให้ไปซื้อให้เดิมน้ำเหมือนเดิมดีสุด ส่วนพวกรถก็มีตามที่เห็นนี้นะ มีรถของเบนนี่ด้วย อันนี้ถ้าเราเอาไปเข้าอู่เบนนี่นะ เฉพาะเฉพาะคันที่มันอยู่ในเว็บเบนนี่ก็จะสามารถแต่งเป็นแบบ custom ได้ อย่างเช่นคันนี้ชื่อว่าเนโรถ้าเอาไปเข้าอู่ก็จะอัปเกรดกลายเป็นเนโร custom ได้ มันก็จะลดราคาในสัปดาห์นี้ด้วยเหมือนกัน ลดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นรถที่สวยนะ แล้วก็คันนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันซาวตานนะ ส่วนรถลองขับนี่ไม่แน่ใจว่ายังมีใครแคร์อยู่หรือเปล่า ยังมีใครสนใจติดตามอยู่ไหม แต่ก็สัปดาห์นี้มี สาม คันตามที่เห็น Pfister Growler V Vapid Dominator จี ที แล้วก็ Dinka อาร์ ที สามพัน ถ้าคันที่ผมแนะนำให้ลองขับก็น่าจะเป็นคันเนี้ย เพราะว่ามันแพงสุดนะ Pfister Grover ส่วนที่เหลือนี่ เออไม่ค่อยไม่ค่อยแนะนำอ่ะ มาดูวิธีหาเงินในสัปดาห์นี้ก็มีคูณสองธุรกิจ Special Cargo หรือว่าธุรกิจส่งกล่องที่มันมีลดราคาอยู่เมื่อกี้เนี้ย ก็ถ้าถามว่าคูณสองแล้วได้เงินดีประมาณไหน มันจะไม่แน่นอนนะ แต่ตีไปชั่วโมงละประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน อันนี้คือแบบถ้าเราเล่นเก่งมากๆแล้วนะ ถึงจะได้ สามแสน ถ้าเราเป็นมือใหม่นี่เฉลี่ยชั่วโมงละแสนสองแสนอะประมาณนั้นน่ะ นี่ก็แบบเป็นเรทที่มีคูณสองแล้วนะ ถ้าไม่มีคูณสองก็หักไปครึ่งนึงอะคิดง่ายๆ มันก็จะเป็นธุรกิจที่บอกตรงว่าเก่าแล้ว แล้วก็ Rockstar มันไม่ได้ update อะไรมากแล้ว เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะมีพวก mechanic เก่าๆ แล้วก็บอกตรงว่าเล่นสมัยนี้มันไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่แล้วล่ะ แต่ถ้าเรายังไม่เคยลองเนี่ยก็แนะนำให้ไปลองดูก่อนนะ โดยเฉพาะตอนนี้มันลดราคาอยู่ด้วยก็ไปได้โอกาสดีแล้ว ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่มีโบนัสก็คือเอ่อภารกิจหรือว่าเป็นโหมด Air Races อันนี้ผมไม่เห็นใครเล่นสักเท่าไหร่นะ จะมีแต่คนที่เป็นมือใหม่แล้วก็แบบคนที่ไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันมีโบนัสเงินคูณสามก็จริง แต่ว่าสำหรับคนที่แบบไม่เคยเล่นโหมดเนี่ยต้องเข้าไปลองก่อนนะ ผมอยากจะบอกว่าคนที่ชอบก็ชอบเลยนะ คนที่ไม่ชอบก็ แบบเฉยๆอ่ะก็ไม่ได้สนใจอะไรอ่ะเพราะงั้นก็ลองเข้าไปเล่นดูก่อน แล้วก็มีโบนัสเงินคูณสองของ Adversary Mode ที่ชื่อว่า Inch by Inch มันก็จะเป็นโหมดคล้ายๆกับ Deathmatch ประมาณนี้นะ มันก็อารมณ์คล้ายๆกับ Air Races เมื่อกี้ ไอ้โหมดแบบนี้เนี่ยผมมักจะแนะนำให้ผู้เล่นใหม่เข้าไปเล่นนะ หรือว่าคนที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อน ให้ให้เข้าไปลองจะได้รู้ว่าเรารู้สึกดีหรือไม่ดี แต่ถ้าพูดตรงๆนะมันไม่ค่อยมีใครเล่นกันหรอก เพราะว่ามันเป็นโหมดแบบค่อนข้างเก่าและระบบมันเก่านะ แล้วก็แบบมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ในสมัยนี้สำหรับโบนัสที่ผมจะแนะนำจริงๆก็คือระบบ วี ไอ พี Work อันนี้เราไม่จำเป็นต้องมีตึก CEO ก็ได้ ก็ให้สมัคร วี ไอ พี ใน Interaction Menu ของเรานะ ก็จะสามารถทำ วี ไอ พี Work ได้ แล้วตอนนี้มีโบนัสคูณสองด้วย ถือว่าเป็นวิธีการหาเงินที่ค่อนข้างโอเคสำหรับผมนะ ผมชอบมาก โดยเฉพาะภารกิจ Sightseer เนี่ยมันให้เราไปทัวร์รอบเมืองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็มันก็จะดีแบบได้ทำความคุ้นเคยกับถนนเส้นทางอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้เงินดีด้วยเฉลี่ยอยู่ประมาณ อันนี้ถ้ามีโบนัสเงินคูณสองนะก็ประมาณ สิบ นาทีละ สี่หมื่น ประมาณนี้นะ ตกชั่วโมงละก็ประมาณ สองแสน ได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ดีมากๆเลยสำหรับตอนที่มันมีโบนัสเงินคูณสอง ส่วนรถ Price Rise ที่มันอยู่ใน ไอ เอส Car Meet เนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ทำแล้ว เพราะว่ามันแบบยุ่งยากเกิน ถ้าเรามีพวกภารกิจอื่น หรือว่าธุรกิจที่ไว้หาเงินนี่ไปทำดีกว่านะ เพราะว่าแบบพวกภารกิจพวกอะไรอย่างเงี้ยหลังๆแม่งยาก อย่างในสัปดาห์นี้นี่ให้เราอย่างน้อยไปแข่งได้ที่สองนะ แล้วก็ต้องแข่งให้ครบ หก วันติดกัน หมายความว่าถ้าเราพลาดไปวันเดียว หรือแบบไม่ได้เข้ามาเล่นวันหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือพลาดไปเลยก็คือจบเลย เพราะว่ามันจะรีเซ็ตรายสัปดาห์ ก็ถือว่ายุ่งยากเรื่องมาก แล้วก็ไปหาเงินมาซื้อรถคันนี้เองเลยดีกว่า ง่ายกว่าเยอะนะ เพราะว่ามันก็คันเดียวกันอะก็เอาเป็นว่าช่วงนี้ gta มีความเงียบเหงาอย่างมาก เพราะว่าเขากำลังรอ update ใหม่หรือไม่ก็รอ ดี แอล ซี ใหม่ หรือมันจะรอเปิดตัวเกมใหม่เลยที่มันเลื่อนไปเอปีหน้านั่นนะนะก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะ แล้วฝากคอมเมนต์ด้วยว่าเราแบบมีคำถามอะไรหรืออะไรอย่างงี้เดี๋ยวผมจะมาตอบ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ ตอนนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย